รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้วแต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกัน เหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เผลอไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้อง เสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้นอึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจแต่ก็กลัวจะพูดไป กลัวว่าเธอต้องเสียใจ เธอบอกตอนนี้ไม่รู้เธอเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใยฉันมีอะไร ซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร เป็นคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป เก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ที่ยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ
ครับทริปนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ
เมาครับ
เมาครับ
เมาแป๊บเดียวแล้วหลับ
<laughs> อร่อยไหมครับ
นะครับ
อร่อยครับ
ไม่ได้เสียไปพัน
มื้อนี้เลี้ยงพวกผมเนี่ยครับ
ต้องกินเยอะๆหน่อยไม่มีตังค์กินข้าว
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวมีโอกาสแก้ตัว
อ๋อแก้ตัวนะครับ
ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวหรือว่า
อร่อยไหมครับ
มันมีเสียงบอกไหม
ว่า
มันมีเสียงไหมเวลาพูดเข้าไปในกล้อง
มี
เป็นพิธี
อร่อยมากสุดยอด
อร่อยมากนะครับ
เป็นพิธีกรหน่อยครับ
กับข้าวลงเตรียม
เป็นพิธีกรหน่อยดีครับ
มางานนี้ไม่พลาดโอ้โหกับข้าวทีเด็ดจริงๆสุดยอด
ไม่ได้บอกว่า
นี่มีปลาอีกยัดลงยัดไม่ลงแล้วครับ
ที่นี่เป็นยังไง ห่อเลยก็ได้
ห่อเลยไม่ไหวแล้ว
งั้นก็กินเถอะครับเพราะว่างั้นมันจะ
ไม่เงือก
สุดยอดมากกับข้าว
กับข้าวอร่อยนะฮะ
แล้วมันต้องมีอะไรลาบ
ป้าไม่มีอะไรจะบอกนะ ยังเมาอยู่
ถ้าไม่กินเลยมันจะแห้ง
<laughs>
มันถามว่าเมื่อคืนยังไงเมื่อคืนไม่รู้
เมื่อคืนลืมอัดวิดีโอพี่แมนนะ
ไม่หมด
อาจจะที่อะไรไม่ต้อง
กินก็ไม่หมด
แค่รูปนี้กูก็ได้